เข้าสู่ช่วงของเศรษฐกิจนะครับ กับอาจารย์ดรมนตรี โสคติยานุรักษ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจ ซึ่งอาจารย์จะมาคุยเกี่ยวกับ เรื่องของทิศทางเศรษฐกิจในไตรมาสสุดท้ายของปี สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับ ว่าทิศทางจะเป็นอย่างไรบ้าง สวัสดีครับอาจารย์ดรมนตรีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิระครับท่านผู้ฟังครับ ครับก็
ครับเป็นครับ
เมื่อสองสามวันที่ผ่านมาเราได้เห็นข่าวรายงานของสภาพัฒน์ออกมาก็ดูเหมือนว่าเราก็รู้สึกจะ
ครับ
ดีใจเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
เนื่องจากว่าไตรมาสสามเนี่ยครับตัวเลขเศรษฐกิจออกมาเนี่ย ค่อนข้างจะดีกว่า สองสาม ไตรมาสแรกของปีนี้นะครับโดยไตรมาสสามที่ผ่านมานั้นการขยายตัวเศรษฐกิจประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสสามของปีที่แล้วนะครับนะครับและก็เมื่อเทียบกับไตรมาสสองของปีนี้ซึ่งโตแค่ สองจุดสอง ไตรมาสสามนี่โต สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่า ดีทีเดียวนะครับเมื่อเทียบกับข้อมูลที่ผ่านมาในสองไตรมาสแรกขณะเดียวกันถ้าบวกเก้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับ จะทำได้อัตราการขยายตัวอยู่ที่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าก็เรียกว่าก็เป็นไปตามเป้า นะครับทีนี้ตัวเลขเหล่านี้เนี่ยมันสะท้อนภาพอะไรบ้างนะครับซึ่งจากที่ผ่านมาเนี่ยครับจากทางสภาพัฒน์ก็มีตัวเลขบ่งชี้หลายตัวที่บ่งบอกว่าที่ตัวเลข สามเปอร์เซ็นต์ นั้นมาจากปัจจัยอะไรบ้างนะครับ อันแรกก็คือเรื่องของ การลงทุนภาครัฐเนี่ยครับมีการขยายตัวค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับนะครับ ก็คือขยายตัวประมาณ ยี่สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่ามากสุดในรอบหกไตรมาสนะครับนอกจากนี้แต่มีข้อจำกัดอันหนึ่งก็คือการลงทุนภาควิสาหกิจเนี่ยครับกลับลดลงอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นจุดอ่อนไหม
อ่า
อีกตัวเลขหนึ่งก็คือการส่งออกขยายตัว แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าดีทีเดียวนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสสามของปีก่อนหน้านี้ อีกตัวเลขหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีผลมากๆก็คือการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวเนี่ยครับขยายตัวประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ช่วยให้ตัวเลขออกมาค่อนข้างดีสำหรับไตรมาสสาม แต่การก่อสร้างนะครับตรงนี้การก่อสร้างภาครัฐเนี่ยครับ อันนี้ก็ดีมากครับขยายตัวประมาณ สิบห้าจุดห้า เป็นครั้งแรกในรอบสองปีทีเดียวนะครับที่มีการขยายตัวได้แบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวเลขซึ่งมีเหตุผลอันหนึ่งก็คือจากการที่ งบประมาณแผ่นดินนะครับ <coughs> ซึ่งปีนี้งบประมาณแผ่นดินช่วงสองไตรมาสแรกอาจจะมีข้อจำกัด และมาโป่งกับไตรมาสสามนะครับ ก็คือจากการที่มีการผ่านงบประมาณล่าช้า เพราะตรงนี้ก็อาจจะเป็นตัวเลขที่บ่งชี้ในเชิงบวก แต่การก่อสร้างภาคเอกชนนี่ครับตัวเลขลดลง อ่า อันนี้เป็นปัจจัย ด้อยนะครับที่จะมาช่วยฉุดนะครับ
ครับ
อีกตัวหนึ่งก็คือเงินเฟ้อ ตัวเลขเงินเฟ้อก็ค่อนข้างจะต่ำ เงินเฟ้อพื้นฐานนะครับ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าอยู่ในกรอบวินัยการเงินการคลังก็คือว่าไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถือว่าตัวเลขนี้ก็เป็นตัวเลขที่บ่งบอกอะไรบางอย่างเรื่องปัญหาค่าครองชีพ อีกตัวเลขหนึ่งก็คือเป็นตัวเลขทุนสำรอง ทุน <coughs> สำรองนี่อยู่ที่ สองแสนสามหมื่น ล้านเหรียญ ซึ่งถือว่าดีขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นผลจากการที่ส่งออกเพิ่มขึ้น ทำให้เม็ดเงินตราต่างประเทศในระดับนี้เพิ่มขึ้นนั่นเอง แต่อีกตัวหนึ่งที่บ่งบอกถึงการบริหารภาครัฐก็คือหนี้สาธารณะ หนี้สาธารณะของภาครัฐเนี่ยครับ ณ สิ้นเดือนกันยายนเนี่ยครับ อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหก ล้านล้านบาท หรือคิดเป็นสัดส่วนก็คือประมาณ หกสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าก็อยู่ในกรอบนะครับที่เราคาดไว้แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าจะบวกปีก็ประมาณปีหกแปดไปด้วย ซึ่งเริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไปนั้น ก็อาจจะบวกเพิ่มนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นตัวเลขของไตรมาสที่สาม ซึ่งเป็นรายงานของสภาพัฒน์ออกมา ซึ่งดูเหมือนก็เราก็ดูเหมือนจะคาดหวังในเชิงบวกนะครับ ก็ดูเหมือนจะเป็นไปอย่างที่คาดไว้นะครับ ทีนี้มาดูตัวเลขอีกตัวหนึ่งครับ กระทรวงพาณิชย์ก็รายงานตัวเลขอีกตัวหนึ่ง <coughs> ซึ่งบ่งบอกน่าสนใจครับ ก็คือเดือนตุลาคม ก็คือเข้าสู่ไตรมาสที่สี่ เดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่ครับ กระทรวงพาณิชย์รายงานเรื่องตัวเลขการส่งออก ปรากฏว่าดีมากครับ ก็คือการส่งออกนี่ส่งออกสูงสุดในรอบ สิบเก้า เดือนเลยนะครับ โดยส่งออกทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งอันนี้เพิ่มขึ้นจาก ตุลาคมปีที่แล้วอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆทีเดียว ซึ่งถือว่าอันนี้ขณะที่ค่าเงินของเราเนี่ยครับ ถ้าว่าไปแล้วเดือนตุลาคมเนี่ยค่าเงินเราก็แข็งด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นบ่งบอกว่า ค่าเงินแข็งเราก็ยังส่งออกได้ ประมาณนี้นะครับ แสดงว่าเราก็สะท้อนอะไรบางอย่างว่า เอ๊ะ กำลังซื้ออาจจะมากขึ้นหรือเปล่าตลาดโลก หรือความสามารถแข่งขันเราดีขึ้นหรือไม่นะครับ นะครับ ทีนี้ถ้าบวก สิบ เดือนเข้าด้วยกันนะครับ มกราถึงตุลาคมนะครับ ตัวเลขออกมาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ล้านเหรียญทีเดียว ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีหกเมื่อ สิบ เดือนของปีหกนะครับ อยู่ที่ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ น่าดีใจนะครับในเชิงของการส่งออกขณะที่เศรษฐกิจโลกก็เริ่มดีขึ้นเราเองก็เป็นห่วงว่าเราจะสามารถแข่งขันในการส่งออกได้มากน้อยแค่ไหนนะครับที่ถ้าเกิดประเมินตรงนี้แล้วเนี่ยมันมาจากปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ตัวเลขเราเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็คงต้องไปดูกันครับว่าแยกออกมาย่อยๆแล้วปรากฏว่าการส่งออกของเรานั้นส่วนใหญ่เป็นการส่งออกสินค้าพวกอิเล็กทรอนิกส์นะครับนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ supply chain ในเชิงของการผลิตพวกชิปไมโครคอมพิวเตอร์ต่างๆเหล่านี้ซึ่งอันนี้ก็เป็นสินค้าที่มีมูลค่าค่อนข้างสูงและตลาดใหญ่ก็อยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งก็คือส่งออกไปสหรัฐอเมริกาการเติบโตของประเทศคู่ค้าก็มีนัยยะสำคัญในการสั่งซื้อสินค้าเหล่านี้อีกส่วนหนึ่งก็คือสินค้าเกษตรก็มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นนะครับประมาณ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ที่น่าสนใจก็คือสินค้าเกษตรอุตสาหกรรมนะครับขยายตัวถึงเกือบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวอันนี้ก็คือเป็นตัวเลขที่บ่งบอกว่าถ้าเราสามารถส่งสินค้าเกษตรอุตสาหกรรมก็คือที่มีการแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ประเทศไทยเราอาจจะมีความพร้อมมีความได้เปรียบนอกจากนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ให้มองว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยครับไตรมาสที่สี่ปีนี้ก็พอจะลุ้นแล้วครับว่าตัวเลขการส่งออกทั้งปีน่าจะขยายตัวได้ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งแต่เดิมคาดการณ์ไว้ว่าปีนี้น่าจะขยายตัวประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ผ่านไปแล้วสิบเดือนเราทำได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้นอีกสองเดือนที่เหลือเนี่ยน่าจะพอลุ้นอยู่ซึ่งเป็นช่วงเทศกาลจับจ่ายใช้สอยเทศกาลของการช้อปปิ้งนะครับซึ่งเป็นปกตินะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยบวกนี่ครับที่จะช่วยให้การส่งออกของไตรมาสสุดท้ายนี้ดีขึ้นก็คือการฟื้นตัวของภาคอุตสาหกรรมของประเทศคู่ค้าไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกายุโรปเองนะครับซึ่งก็ค่อยๆดีขึ้นนะครับอีกประการหนึ่งก็คือการผ่อนคลายมาตรการทางการเงินความหมายก็คือว่าค่าเงินเรามีการลดอัตราดอกเบี้ยซึ่งอันนี้ก็จะมีผลทำให้ค่าเงินบาทก็เริ่ม อ่อนค่าลงซึ่งจะช่วยให้การส่งออกอาจจะมีความได้เปรียบมากขึ้นก็คือพูดง่ายๆก็คือส่งออกเราก็แข่งขันได้มากขึ้นเพราะค่าเงินเราอ่อนนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งก็คือค่าระวางเรือก็ลดลงด้วยทำให้การส่งออกก็เลยมีผลกระทบต่อต้นทุนที่ต่ำลงนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือให้เห็นภาพที่ถ้าเกิดบวกตัวเลขทั้งหมดแล้วเนี่ยครับกระทรวงพาณิชย์เขาก็รายงานบอกว่าถ้าหากสามารถดูแลการส่งออกให้เติบโตได้แบบนี้ต่อเนื่องอีกสักสองเดือนเป็นไปได้ว่าปีนี้เนี่ยครับการส่งออกทั้งหมดมูลค่ารวมกันน่าจะประมาณสัก สามแสนล้านเหรียญหรือถ้าคูณเป็นเงินบาทก็ตกประมาณสิบล้านล้านบาทซึ่งถือว่า มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยที่สามารถส่งออกได้ถึง
ครับ
สิบ ล้านล้านบาททีเดียว อันนี้ก็คงต้องติดตามดูว่าอีก สอง เดือนที่เหลือนี้ตัวเลขออกมาจะเป็นไปได้อย่างไรนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจโลกและและขึ้นอยู่กับความสามารถในการแข่งขันของเรานะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าเอ๊ะเราจะทำตัวยังไงดี ปรับตัวยังไงดี
ถ้าการ
นะครับ
แจกเงินหมื่นไปอาจารย์ก็เห็นทางทางสภาพัฒน์ก็บอกว่า ยอมรับว่าวัดได้ยากนะฮะว่าเงินหมื่นที่แจกไปเป็นเงินสดเนี่ย จะมีผลต่อระบบเศรษฐกิจแค่ไหน จะไปอ่าเรียกว่าใช้วิธีปกติเอาไม่ได้ต้องใช้วิธีการสำมะโนประชากรหรือไงไปสำรวจ ไปสอบถามความเห็นนะอาจารย์ ตรงนี้มันจะวัดกันได้ยังไงมั่นใจได้แค่ไหน
ครับ ครับ คือ คือเมื่อกี้ที่เราพูดกันนี่คือซีกต่างประเทศ ทีนี้เรามาดูอีกตัวเลขหนึ่งเพื่อจะตอบโจทย์เรื่องของหมื่นบาทที่ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยครับ จำนวน สิบสี่ ล้านจุดห้า สิบสี่จุดห้า ล้านคน หรือประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท ใส่เข้าไปแล้วมันช่วยได้มากน้อยแค่ไหน ก็มาดูตัวเลขอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้เป็นตัวเลขรายงานของแบงก์ชาติแล้ว ก็คือเรื่องของหนี้ ก็คือสินเชื่อทั้งหลาย และหนี้ครัวเรือนนะครับ ปรากฏว่าตัวเลขออกมาก็คือว่า หนี้เสียเนี่ยครับ ในไตรมาสที่ผ่านมานั้นเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่บ่งบอกเลยอย่างบางอย่างว่า มีประเด็นปัญหานะครับ ก็คือหนี้เสียเพิ่มขึ้น และเป็นหนี้เสียของกลุ่มที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาท และก็ผู้ที่ผ่อนบ้านต่ำกว่า สามล้านบาท นั่นก็หมายถึงกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นซึ่งก็คือคล้ายๆกับส่วนที่เป็นฐานของพีระมิด พีระมิดของประชากรเราเนี่ยครับ ก็มีรายได้สูงกลางและก็ต่ำ นั่นก็หมายถึง กลุ่มข้างล่างนะครับ ก็คือผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็ผ่อนบ้านต่ำกว่า สามล้านบาท อีกตัวเลขหนึ่งก็คือ สินเชื่อ ไตรมาสที่สามเนี่ยครับ มีตัวเลขบ่งบอกว่ามีการหดตัว เป็นครั้งแรกในรอบ สิบสี่ ปีอ่ะอันนี้น่าสนใจครับก็คือสินเชื่อความหมายก็คือว่า เอ่อ เราไปกู้เงินแล้วก็ธนาคารปล่อยกู้เท่าไหร่นะครับ มากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นการที่สินเชื่อหดตัวนั้น มันก็บ่งบอกว่า เอ๊ะ ไปขอกู้แล้วไม่ผ่านหรือไม่ ก็คือธนาคารเองอาจจะประเมินแล้วไม่ผ่าน ก็เลยให้สินเชื่อน้อยลงนะครับ ซึ่งตัวเลขนี้ สินเชื่อหดตัวก็เดียวกันหนี้เสียเพิ่มขึ้น ก็เลยบ่งบอกว่าแสดงว่ากำลังซื้อหรือรายได้หรือรายจ่ายอาจจะไม่สมดุลกันหรือไม่นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ เอ็น พี แอล ภาคธุรกิจเพิ่มขึ้นครับ อันนี้เป็นประเด็นที่ พูดง่ายๆคือเป็นเชิงลบแล้วครับ ก็คือเนื่องจากว่า เอ็น พี แอล ก็คือหนี้ที่ต่ำกว่านะครับ หรือ non performing loan หนี้ที่ไม่ พูดง่ายๆคือไม่ perform นะครับ ก็คือ อันนี้ก็คือเป็นประเด็นปัญหาบ่งบอกว่า เอ๊ะ ธุรกิจทั้งหลายเริ่มเดือดร้อนหรือเปล่าขาดสภาพคล่องหรือเปล่าตัวเลขตัวนี้นะครับหนี้ เอ็น พี แอล นี้ภาคธุรกิจนี้เพิ่มขึ้น สองจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงสุดนับตั้งแต่ไตรมาสสี่ของปีหกสี่อ่ะอันนี้น่าสนใจครับก็คือตัวเลข เอ็น พี แอล มันเพิ่มขึ้นหลังจากปีหกสี่ปีหกสี่ซึ่งเป็นช่วงที่มี เอ็น พี แอล ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ปีนี้อยู่ที่ สองจุดเก้าเจ็ด ก็คือใกล้ๆแล้วเพราะนั้นบ่งบอกอะไรบางอย่างว่าสถานการณ์ตอนนี้มันคล้ายๆกับช่วงปลายๆของโควิดปีหกสี่ซึ่งเป็นโควิดที่หนักสุดนะครับปีนั้นก็คือธุรกรรมต่างๆก็จะหยุดเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยบ่งบอกได้บางอย่างว่าเอ๊ะมันเริ่มสะท้อนบางอย่างก็กำลังซื้อภาคครัวเรือนมันหายไปหรือเปล่านะครับภาคธุรกิจก็ขาดสภาพคล่องเพราะนั้นก็คือทำให้ไม่สามารถชำระ สินเชื่อก็เลยสุดท้ายก็เลยกลายเป็น เอ็น พี แอล นะครับและสินเชื่อที่หดตัวก็คือธนาคารไม่ค่อยกล้าปล่อยสินเชื่อเพราะว่าธุรกิจเริ่มติดลบแล้วนะครับทีนี้พอแยกย่อยสินเชื่อที่มีปัญหานะครับก็จะเป็นสินเชื่อ ภาคธุรกิจนี่ก็คือเป็นสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ที่มีขนาดไซส์ต่ำกว่าห้าร้อยล้านอันนั้นก็บ่งบอกว่า เอส เอ็ม อี ที่มีขนาด กลางและเล็ก ค่อนข้างจะมีปัญหาแล้วก็คือพูดง่ายๆก็คือว่า จากพีระมิดเนี่ยครับภาคธุรกิจก็พีระมิดคล้ายๆกับภาคครัวเรือนก็คือยอดแหลมและก็ฐานกว้างเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นบ่งบอกว่าธุรกิจ ข้างล่างก็คือฐานรากของธุรกิจก็คือธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กเริ่มบ่งบอกการมีปัญหานะครับการเดียวกันภาคครัวเรือนก็คือ ผู้มีรายได้ กลางและล่างเริ่มมีปัญหาซึ่งตรงนี้มันก็ไปสะท้อนถึงกำลังซื้ออันนี้ก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ เป็นส่วนที่บ่งบอกนะครับทีนี้ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจก็คือสินเชื่อตรงนี้ต่ำสุดในรอบสิบสี่ปีก็คือหดตัวนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นการบ่งบอกอะไรบางอย่างนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เห็นภาพว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย สภาพัฒน์มองสามไตรมาสที่ไตรมาสสามที่ผ่านมา ดีเมื่อเทียบกับไตรมาสสองและไตรมาสหนึ่งแต่พอมาเดือนตุลาคมตัวเลขของการส่งออก เออดูดีขึ้นนะครับแต่หนี้เสียของแบงก์ชาติรายงานบอกเอ๊ะมันเริ่มมีปัญหาแล้วไตรมาสสามเพราะนั้นมันมีทั้งบวกทั้งลบ ส่วน ที่มันจะต้องมาชั่งน้ำหนักร่วมกันแล้วทีนี้มาดูอีกประเด็นหนึ่งครับที่น่าสนใจก็คือว่า ในตัวเลขอันหนึ่งซึ่งเราก็พูดกันตลอดเรื่องของ ค่าเงิน นะครับเนื่องจากเราพึ่งพาการส่งออกและการท่องเที่ยวเยอะค่าเงินก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวแปรสำคัญปีนี้ก็มีจุดอ่อนครับค่าเงินปีนี้ผันผวนค่อนข้างมากนะครับก็คือว่าค่าเงินผันผวนมากเกือบจะมากสุดในเอเชียนะครับก็คือว่าค่าเงินแข็งกับค่าเงินอ่อนห่างกันประมาณสี่บาทแปดสิบตังค์นั่นก็คือค่าเงินที่อ่อนสุดก็คือสามสิบเจ็ดบาท
ครับ
จุดหนึ่ง นะครับ และแข็งสุดเนี่ยครับอยู่ที่ สามสิบสองจุดสาม เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าห่างกันนะครับ แข็งสุดกับอ่อนสุดเนี่ยครับห่างกัน สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เอ่อ สี่จุดแปด บาท หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้เป็นปัจจัยความผันผวนและ ซึ่งแน่นอนครับ ก็แน่นอนจะกระทบ ถ้าเราดูตัวเลขง่ายๆก็คือค่าเงินบาทที่แข็งสุดเนี่ยครับ อยู่ในช่วงเดือน เอ่อ ค่าเงินแข็งสุดที่อยู่ในช่วงกันยายน ช่วงที่มีการฟอร์มรัฐบาลชุดใหม่เรียบร้อยนะครับ นะครับ ขณะที่ก่อนหน้านี้ก็คือเดือนเมษายน ซึ่งเป็นปัญหาต่อเนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจและปัญหาการเมืองด้วยก็คือค่าเงินอยู่ที่ สามสิบเจ็ด บาท สิบ ตังค์ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตรงนี้ก็เลยเป็นตัวแปรสำคัญก็คือค่าเงินมีความผันผวนค่อนข้างเยอะ แต่อย่างก็ตามถึงแม้ผันผวนมาก การส่งออกเขาก็ยังประคองตัวและก็สามารถส่งออกได้ ก็ถือว่าเป็นความสามารถของผู้ส่งออก และเป็นความสามารถของการเติบโตเศรษฐกิจของต่างประเทศ ที่ช่วยให้เราส่งออกได้ค่อนข้างจะดีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือให้เห็นภาพหลายๆมุมด้วยกันนะครับ เพื่อจะดูว่า เอ๊ะ แล้วถ้าอย่างนั้นไตรมาสสี่เราจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งสภาพัฒน์ก็มองว่าไตรมาสสี่ด้วยปัจจัยต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ ไตรมาสสี่เนี่ยตัวเลขของเราเนี่ยน่าจะช่วยเอื้อก็คือการส่งออก เนื่องจากเป็นเทศกาลการท่องเที่ยว เทศกาลการจับจ่ายใช้สอยนะครับ และปกติการสั่งซื้อนะครับ ไตรมาสสุดท้ายจะมีการสั่งซื้อสินค้าค่อนข้างจะเยอะ เป็นฤดูการส่งออกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหากเรามีความสามารถในการแข่งขันและเศรษฐกิจโลกฟื้นตัว ซึ่งตอนนี้เศรษฐกิจโลกดูมันจะเริ่มนิ่งเริ่มดีขึ้น หลายๆประเทศก็ดีขึ้น อินเดียก็เป็นตัวหนึ่ง เป็นประเทศหนึ่งที่มีการเติบโตสูงมาก สหรัฐอเมริกาหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้รับการเลือกตั้งเข้ามาใหม่ ก็ดูเหมือนความเชื่อมั่นต่างๆ ในมุมของเศรษฐกิจอเมริกาก็ดูเหมือนจะ ดูเหมือนจะมีความมั่นใจมากขึ้น ขณะเดียวกันก็จะมีมาตรการต่างๆที่จะออกมาเสริมในการสกัดกั้นประเทศจีน กำแพงภาษี อย่างล่าสุดก็มีกำแพงภาษีเพิ่มขึ้นที่สหรัฐอเมริกาบอกว่าจะเก็บภาษีอย่างหนักเลยครับกับประเทศจีนนะครับ แล้วก็ประเทศข้างเคียงของสหรัฐอเมริกา ซึ่งจริงๆก็มีข้อตกลงการค้าเสรีระหว่างกันก็คือแคนาดากับเม็กซิโก เพราะว่าผู้ประกอบการหลายๆประเทศหนึ่งของจีนเองก็โยกไปตั้งโรงงานในเม็กซิโกและแคนาดา เพื่อใช้ข้อได้เปรียบเรื่องของการค้าเสรีส่งเข้าไปในสหรัฐอเมริกา ตอนนี้ประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่าจะเก็บภาษีสินค้าจากเม็กซิโกและจากแคนาดา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นอีกปัจจัยหนึ่ง นั่นก็หมายถึงว่าผู้ประกอบการในจีนต้องหา แหล่งผลิตใหม่ หรือตลาด
ครับ
ใหม่ขึ้นมาเพื่อจะมาแข่งขันเพื่อจะได้ส่งออกจะได้เกิดผลเพราะฉะนั้นประเทศไทยอาจจะได้โอกาสนี้นั่นก็คือจะมีการลงทุนจากต่างประเทศเข้ามามากขึ้นอันนี้ก็จะช่วยของเราขณะเดียวกันก็ส่งออกของเราน่าจะช่วยดีขึ้นก็คือส่งไปยังต่างประเทศคือคืออเมริกาซึ่งเป็นตลาดส่งออกใหญ่สุดของประเทศไทยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นประเด็นที่จะต้องติดตามนะครับอย่างไรก็ตามค่าเงินเนี่ยเป็นตัวแปรซึ่งอันนี้ก็เป็นภารกิจของแบงก์ชาติอาจจะดูแลค่าเงินนะครับซึ่งเป็นภารกิจในการรักษาเสถียรภาพของอัตราแลกเปลี่ยนถ้าดูแลตรงนี้ด้วยจะทำให้ความสามารถแข่งขันเราก็จะสูงขึ้นขณะเดียวกัน
ครับ
รัฐบาลก็มีมาตรการกระตุ้นหลายอย่างนะครับในการเสริมอันนี้ต้องช่วยภายในประเทศก็คือเรื่องของ จะกระตุ้นยังไงให้ภาคธุรกิจมีการลงทุนมากขึ้นภาครัฐวิสาหกิจซึ่งตัวเลขที่ผ่านมาลงทุนลดลงในไตรมาสสามจะช่วยได้ยังไงนะครับซึ่งจริงๆรัฐวิสาหกิจมีเม็ดเงินลงทุนอยู่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น ล้านต่อปีถ้าสามารถเร่งตรงนี้ได้ภาครัฐวิสาหกิจก็จะช่วยขับเคลื่อนอีกแรงหนึ่งขณะเดียวกันการท่องเที่ยวก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยไตรมาสสี่ของเราในปีนี้ก็คือท่องเที่ยวต่างประเทศเพราะฉะนั้นการที่ดูแลเรื่องเสถียรภาพค่าเงินบาทก็จะช่วยทั้งท่องเที่ยวช่วยส่งออกขณะเดียวกันความร่วมมือทางเศรษฐกิจทางการค้าก็คงต้องเดินหน้านะครับร่วมมือทางการค้าก็เดินหน้าขณะเดียวกันก็ต้องหาโอกาสในการที่ดึงต่างประเทศ
ครับ
ต่างประเทศเข้ามาลงทุนผมว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งช่วยให้ไตรมาสสี่ปีนี้ตัวเลขน่าจะออกมาดีขึ้นซึ่งนั่นก็หมายถึงปีนี้อาจจะนำไปสู่ตัวเลขการเติบโตเศรษฐกิจได้ประมาณสัก สองจุดหก ถึง สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือถ้าโชคดีกว่านั้นอาจจะถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งซึ่ง เอ่อเราพอจะมองและพอจะคาดการณ์ได้นะครับ
ครับแต่ปีหน้านี่จะไม่ อาจจะมีปัญหาใช่ไหมอาจารย์เท่าที่ดู
ปีหน้านี่ก็คือต้องมาทบทวนประเด็นคือหลังจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เข้าบริหารประเทศวันที่
ครับ
ยี่สิบ มกราคมว่ามาตรการต่างๆออกมายังไงแต่ล่าสุดบอกว่าทันทีที่เข้ารับตำแหน่งภายในวันแรกจะตั้งกำแพงภาษีประเทศจีนประเทศเม็กซิโกนะครับและกับประเทศแคนาดาโดยเม็กซิโกเนี่ยจะโดน ยี่สิบห้า แคนาดาจะโดน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าสินค้าจากเม็กซิโกและแคนาดาเข้ามายัง ประเทศ ประเทศอเมริกานะครับขณะเดียวกันจีนจะโดน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั่วโลกจะโดน
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งซึ่ง ของไทยเราเองคงจะต้องปรับยุทธวิธีหลายอย่างแต่สุดท้ายก็คือต้องมาเพิ่มความสามารถแข่งขันของเราให้มีความสามารถแข่งขันมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเชิงของทักษะของแรงงานของเราขณะเดียวกันก็คือต้นทุนในเรื่องของพลังงานเราจะดูได้อย่างไรเพราะว่าเรายังแพงกว่าประเทศเวียดนามขณะเดียวกันเรื่องของค่าแรงก็เป็นอีกตัวแปรหนึ่งนะครับและก็เงื่อนไขในการลงทุนต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคงจะต้องดูแลกันหลายส่วน
ครับ
อี อี ซี เองก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องเตรียมความพร้อมเพราะต้องเตรียมรับมือจากการย้ายฐานการผลิตซึ่งมาแน่นอนเพียงแต่ว่าเราจะเลือกเราจะกรองอย่างไรเพื่อให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นประเด็นที่ จะต้อง บริหารจัดการกันนะครับในช่วงปลายปีนี้และก็ต้นปีหน้าครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ดรมนตรีนะครับที่มา อธิบายให้เห็นภาพของทิศทางเศรษฐกิจของประเทศไทยเรา ซึ่ง เชื่อมโยงกับเศรษฐกิจโลกด้วยนะครับว่าไตรมาสที่สี่สุดท้ายของปีนี้นะฮะจะเป็นยังไงบ้างพอจะเห็นภาพชัดเจนนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ดรดรมนตรีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ